โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปในการที่จะอัปเดตคลิปในการที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของใบพันธุ์ประวัตินะฮะ ครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะพูดถึงการเปลี่ยนชื่อเจ้าของผู้ถือครองใบเพดดีกรี หรือการ change owner เปลี่ยนชื่อเจ้าของนะครับ รวมถึงการที่จะเปลี่ยนใบเพชรจากสมาคมอื่นในประเทศไทยมาสู่การเป็นใบเพชรของสมาคมผู้บำรุง ด้วยในคลิปนี้ก็จะพูดถึงนะครับ รวมถึง ประเด็นสำคัญ ในเรื่องของการที่จะต้องเป็นเจ้าของแม่วัว ก่อนถึงจะมีสิทธิ์ที่จะส่งลูกมาจดทะเบียนได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาขอขยายความและอธิบายให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงวิธีการในการที่จะเปลี่ยน ใบเพชร เปลี่ยนชื่อเจ้าของนั้นจะมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำความเข้าใจกันอย่างคร่าวๆและชัดเจนช้าๆชัดๆนะครับ โอเคครับ หลายคนคงเคยเห็นใบเพชร ทั้งวัว บราห์มันพันธุ์แท้นะครับ แล้วก็วัว เอฟ มาแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างของใบเพชรของ วัว เอฟ นะครับ แต่ว่าลักษณะของใบเพชรของวัว เอฟ แล้วก็วัวร้อยเนี่ยก็คืออย่างคล้ายๆกันแหละนะครับ ใบเพชรที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีข้อความต่างๆ แต่จะมีสองจุดหลักๆ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ชื่อบุคคลที่จะอยู่บนใบเพดดีกรีจะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกเลยก็คือคำว่า breeder นะครับ แล้วก็ present owner ซึ่งอันหลังเนี่ย ตัวแรกเนี่ยคำว่า breeder คือผู้ปรับปรุงหรือผู้พัฒนาพันธุ์นะครับ คนที่ผสมหรือคนสร้างวัวตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งตัว breeder เนี่ยจะมีความสัมพันธ์ก็คือจะเป็นบุคคลคนเดียวกับตัว brander นะครับ ownership brand นะครับ ก็คือ แบรนด์หรือโลโก้ที่อยู่ข้างลำตัววัวนะครับ สองอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ติดตัววัวไปตลอด ในใบเพชรนะครับ ต่อให้จะเปลี่ยนเจ้าของไปกี่สิบคนก็ตามแต่ แต่ว่าชื่อนี้และโลโก้ยังคงจะติดอยู่ในใบเพชรแบบนี้ไปตลอด เพราะว่ามันจะตรงกับตัววัวนะครับ แต่ชื่อที่จะเปลี่ยนตลอดแล้วก็มีสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของของวัวโดยสมบูรณ์แล้วก็คือ ตำแหน่งของตัว present owner หรือตำแหน่งที่เราบอกว่านี่คือชื่อความเป็นเจ้าของปัจจุบัน ชื่อนี้มีความสำคัญด้วยความ จำเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ถ้าท่านซื้อวัวมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเจ้าของ ชื่อตรงนี้เนี่ย ถึงแม้ในทาง ตัวทรัพย์สินวัวเนี่ยอยู่ที่คอกท่าน ท่านเลี้ยงเองให้หญ้าให้น้ำทุกวันเป็นปีๆแล้ว แต่ว่าชื่อเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน ในการแล้วก็วันดีคืนดีเกิดใบเพชรฉบับนี้หายนะท่านจะบอกสมาคมว่าขอออกใบเพชรให้หน่อยวัวตัวนี้อยู่บ้านผมอยู่บ้านฉันเนี่ยมา เป็นปีเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับ ช่วยออกให้หน่อย แต่ในหลักฐานของสมาคมคือบุคคลผู้เป็นเจ้าของเนี่ยยังจะเป็นตามในใบเพชรเดิมที่หายไม่ได้เป็นคุณ ดังนั้นคนที่จะมายื่นเรื่องไปแจ้งความ กับทางสถานีตำรวจลงบันทึกประจำวันและเอาเอกสารเหล่านั้นเนี่ยมาดำเนินการเพื่อขอใบเพชรกับสมาคมจะเป็นชื่อบุคคลผู้ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับในชื่อของผู้เป็นเจ้าของก็คือ present owner ดังนั้น เนี่ย ชื่อนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่า จะเป็นชื่อชื่อที่ต้องใช้มาติดต่อกับสมาคม ชื่อมีความเป็นเจ้าของถ้าใบหายใบชำรุด ถ้าท่านไม่ได้เปลี่ยนชื่อท่านก็ต้องไปตามเจ้าของเดิมให้เขามาทำเรื่องซึ่ง เขาอาจจะไม่ทำให้ก็ได้เสียเวลาเขาอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งของการที่ซื้อวัวที่มีใบเพชรเนี่ยควรเปลี่ยนชื่อเป็นตัวเองซะ มันเหมือนกับท่านท่านซื้อรถแล้วท่านไม่ได้โอนรถเป็นชื่อเป็นเจ้าของท่าน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจึงความจำเป็นที่เราควรจะต้องจัดการที่จะโอนนะฮะ สำคัญของการเป็นเจ้าของแม่วัวและพ่อวัวนะครับ เรื่องหนึ่งนอกจากความสามารถในการที่จะต้องมาขอออกใบเพชรใหม่ได้สูญหายชำรุดหรือทำอะไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญอีกเรื่องของมันก็คือ ความยืนยันในการที่โคเหล่านี้พ่อโคแม่โคเหล่านี้หรือวัวสาวเหล่านี้ลูกวัวเหล่านี้เนี่ย เป็นทรัพย์สินของท่าน เมื่อมันเป็นทรัพย์สินของท่านเนี่ย การจดทะเบียนลูกโคหรือสิ่งที่เกิดจากตัวของโคเหล่านี้เนี่ย ผู้ที่จะยื่นจดได้ในทะเบียนของลูกนั้นเนี่ยเขาจึงกำหนดไว้ว่าคนที่จดทะเบียนลูกวัวได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นเจ้าของแม่วัวตัวนั้น นะครับก็คือท่านต้องมีชื่อเป็นเจ้าของแม่โคของลูกโคตัวนั้นๆถึงจะยื่นจดทะเบียนลูกโคได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านซื้อวัวมาปุ๊บ นะครับ ผสมที่บ้านปั๊บแต่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ลูกวัวที่ออกมาคำถามคือตีเบอร์เราได้ไหมตีแบรนด์เราได้ไหมโลโก้เราได้ไหม คำตอบก็คือยังตีไม่ได้ในทางการที่จะขอจดนะครับเพราะท่านจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อแม่วัวก่อน เปลี่ยนชื่อผู้ถือครองแม่วัวก่อนให้แม่วัวเป็นชื่อท่านและถึงจะตีเบอร์ ของลูกเนี่ยเป็นแบรนด์โลโก้ท่านได้ นะครับ ต้องทำให้เรียบร้อยดังนั้นทุกครั้ง ในการที่ซื้อวัวมาแล้วก็จัดการเปลี่ยนซะให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านตีแบรนด์ท่านปุ๊บแล้วส่งจดมาโดยที่ใบเพชรแม่เนี่ยไม่ใช่ชื่อของท่าน สมาคมก็จะตีกลับ หรือท่านจะต้องส่งเรื่องของตัวแม่เนี่ยมาทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยถึงจะดำเนินการที่จะจดลูกในขั้นตอนต่อไปซึ่งมันจะทำให้ขั้นตอนของการจดทะเบียนลูกอะล่าช้ามากกว่าหกสิบวันตามในกรอบที่สมาคมวางไว้ ซึ่งอาจจะเลยเถิดอาจจะไปเป็นเก้าสิบวันหรือร้อยวันเกินขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะส่งลูกมาจดก็เช็คดูให้เรียบร้อยว่าณวันนี้เนี่ยใบเพชรที่มีอยู่ทุกใบเนี่ยเป็นชื่อเราหมดแล้วหรือยัง นะฮะ เป็นชื่อเราหมดแล้วหรือยังแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะฮะซึ่งอันนี้ทำความเข้าใจให้ชัดๆดังนั้นเนี่ยนะครับบางคนบอกว่า ลูกวัวเกิดแล้วนะครับนอกจากต้องถ่ายภาพ ยืนยันแม่ลูกเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตามคลิปที่เราที่เราบอกเพื่อมันเป็นการ ยืนยันนะมาร์กตัวว่านี่คือลูกของแม่โคตัวนี้จริงๆนะครับถึงด้วยความที่มันอาจจะง่ายกว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ชัดเจนนะที่ถึงแม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็คือเป็นเครื่องยืนยันได้ระดับหนึ่ง เอ่อ เวลาที่ท่านอาจจะขายลูกโคไป หรือขายแม่นะครับ เช่นสมมุติ มีแม่วัวนะครับ คลอดลูกนะครับ ยังไม่ได้จดลูกนะครับ ขายให้นายกอไก่ออกไป โดยที่ตกลงกันว่าในกอไก่จะไปตีเบอร์เป็นแบรนด์เขาเองเนี่ยนะครับ นะ แล้วท่านก็ เก็บแม่ไว้นะครับนะ วิธีอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำได้ยุ่งยากจริงๆวัวเกิดที่ไหนเนี่ยควรตีแบรนด์คนนั้นซะให้เรียบร้อย มันจะได้สะดวกต่อการจดแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเก็บลูกไว้ขายแม่ออกไปนี่อันเนี้ยนะครับ แล้วไม่ได้ยอมจดลูก พอขายไปให้เจ้าของใหม่เจ้าของใหม่เขาก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขา เพราะนั้นท่านจะยื่นไปจดลูกโดยที่เนี่ยสำเนาใบเพชรไว้แล้วจะขอจดลูกนะครับ แต่ใน Data ของของสมาคมมันถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็นคนอื่นไปแล้ว อันเนี้ยก่อนที่จะขายแม่วัวออกไปนะครับจึงควรที่จะจดทะเบียนลูกตัวเองที่ตัวเองเก็บไว้ให้เรียบร้อยซะนะฝากไว้นิดหนึ่งนะฮะไม่งั้นการทำจะยุ่งยากอาจจะถึงกับงานที่จดไม่ได้เลยก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นควรระวังเรื่องนี้ให้ให้ให้ชัดเจน <coughs> โอเคมาดูกันนะครับ ใบเพชรนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ในใบเพชรเนี่ยจะมีด้านหลังนะครับซึ่งจะมีช่องต่างๆมากมายแต่ช่องหนึ่งที่เวลาเราซื้อขายเสร็จแล้วที่เจ้าของ จะต้องทำการเซ็น ขายนะครับก็คือช่อง seller เขาจะต้องลงลายมือชื่อพร้อมเลขทะเบียนสมาชิกแล้วก็วันเดือนปีที่ขายมานะครับส่วนช่องผู้ซื้อต้องลงไหมก็ลงหรือไม่ลงก็ได้แล้วแต่นะครับนะ นะ จะลงหรือไม่ลงก็ได้อาจจะไม่ต้องลงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ในช่องท้ายๆ นะถ้ามีการผสมติดท้องมานะครับเป็นการ เอ ไอ ก็ในช่องล่างนั่นเป็นรายละเอียดนะครับเขียนแนบมาก็ได้ถ้าเป็นวัวท้องนะครับหรือมีลูกติดนะครับในบรรทัดสุดท้าย Calf at side นะครับก็คือ มีลูกที่ติดจากแม่ตัวนี้อยู่แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับก็กรอกรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแต่ประเด็นก่อนที่สำคัญก็คือช่องคนขายต้องเซ็น เพราะฉะนั้นในใบเพชรทั่วไปเนี่ยณเวลานี้อาจจะมีสองอันสองกลุ่มบางคนบอก เจ้าของเดิมเซ็นมาแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องที่รับทราบกันมาเป็นปีแล้วว่าเรื่องนี้มีการประชาสัมพันธ์มาอยู่นานพอสมควรแล้ว คนที่ซื้อขายกันก็จะต้องเซ็นชื่อด้านหลังให้กับผู้ผู้ซื้อนะครับรายใหม่ หรือคนเดี๋ยวนี้ไปซื้อวัวก็จะศึกษามากขึ้นก็จะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเขาขายมาให้เนี่ยเขาต้องเซ็นชื่อมาให้เรียบร้อย แต่อาจจะมีวัวชุดเก่าๆที่ขายผ่านกันมาหลายมือ แล้วก็อาจจะยังไม่เคยมีการเซ็นแล้วก็ตามหาเจ้าของเดิมไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีวิธีบอกว่า เซ็นกับไม่เซ็นสามารถเปลี่ยนได้หรือไม่ได้นะครับเอาดูกรณีแรกก่อนถ้าเขาเซ็นมาเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นสมาชิกของสมาคมผู้บำรุงเรียบร้อยแล้วคุณสามารถยื่นเรื่องขอที่จะเปลี่ยนนะครับ แบบฟอร์มการเปลี่ยนชื่อเจ้าของในปัจจุบันนะครับของใบเพชรที่เป็นสมาคมผู้บำรุงอยู่แล้วนะครับในกรณีที่เจ้าของเดิมนั้น ได้ลงชื่อโอนในใบพันประวัติคือแบบนี้โอนแล้วครับก็ใช้แบบฟอร์มนี้ไปดาวน์โหลดได้นะครับที่เพจของสมาคมแบบฟอร์มนี้นะครับ ก็ในใบก็จะรู้ว่าข้าพเจ้าก็คือตัวเจ้าของใหม่เนี่ยครับ เครื่องหมายฟาร์มก็คือโลโก้อะไรหมายเลขสมาชิกตึ๊ดๆนะครับบ้านเลขที่เท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่ก็คือที่จะส่งเอกสารให้นะครับเบอร์โทรศัพท์กรอกให้เรียบร้อยกรณีที่เอกสารมีการขาดตกบกพร่องใดๆเราจะได้ติดต่อกลับสำคัญมากนะครับ ขอรับรองว่าข้าพเจ้าเป็นเจ้าของและผู้ครอบครองโคดังกล่าวจริงนะครับพร้อมการถ่ายภาพโคตัวจริงประกอบมาด้วยนะครับสำเนาบัตรประชาชนของท่านลงรายชื่อรับรองสำเนาถูกต้องมาให้เรียบร้อยส่วนในช่องนี้นะครับหนึ่งใบนี่จะกรอกได้เจ็ดตัว ก็ไล่เรียงตามแต่ละช่องแต่ละบรรทัดเลย นะโคตัวที่หนึ่งเพศอะไรผู้หรือเมียหมายเลขประจำตัวโคก็คืออะไรเช่นเลขข้างลำตัวเขา หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ยครับบางคนอาจจะมีทับหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นะส่วนเลขทะเบียนโคอยู่ที่ไหนอยู่ที่มุมบนขวานะครับนะมันจะมีเลขอยู่เลขทะเบียนโคนะครับนะเจ้าของที่ระบุในใบเพชรชื่ออะไรนะ เจ้าของนะฮะไม่ใช่ breeder ดูให้ดีเจ้าของเดิมอยู่ในใบเนี่ยที่จะชื่ออะไรและต้องการเปลี่ยนเจ้าของปัจจุบันเป็นก็คือชื่อคุณนะครับ พร้อมลงลายมือชื่อผู้เป็นเจ้าของปัจจุบันลงที่เรียบร้อยแค่นั้นเองนะฮะ เอกสารที่ใช้อย่างที่บอกหนึ่งเลยก็คือใบเพชรตัวจริง ที่ท่านต้องส่งมาให้คือใบเพชรตัวจริงกฎสำคัญก็คือโคหนึ่งตัวจะมีใบเพชรเพียงแค่หนึ่งฉบับเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่ดู มีคนหลายคนถามมาทางเพจนะครับว่า เอ๊ะวัวตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเลือดร้อยไม่มีใบ ตามใบได้ไหมนะครับวัวตัวนี้ ตีเบอร์มาเรียบร้อยแล้วเบอร์แบบนี้โลโก้อันนี้ใครเป็นคนจดออกมาให้ผมใหม่ได้ไหมผมซื้อมาจากพ่อค้าวัว นะครับ ใบเพชรต้องติดไปกับตัววัวเพราะมันมีใบเดียวครับ มันเป็นเจ้าของคนเป็นสมาคมเป็นผู้รับรองไม่ใช่เป็นผู้เป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นสมาคมไม่สามารถออกให้ใหม่ได้ถ้าเจ้าของเดิมไม่ได้เป็นผู้ ยื่นเรื่องมาขอทำนะครับ ถึงแม้คุณจะเป็นคนจ่ายตังค์ซื้อวัวตัวนี้วัวตัวนี้อยู่บ้านคุณแต่คุณไม่ใช่เจ้าของในฐานะของข้อมูลสมาคมต้องไปให้คนนั้นมาทำซึ่งก็อยากฝากนิดนึงนะฮะ อาจจะมี โดยส่วนใหญ่แล้วโคเลือดร้อยซื้อขายยังไงเขาก็ให้ใบเพชรไป ประเด็นของโคเลือดร้อยที่ไม่มีใบเพชรนะครับเกษตรกรหรือมือใหม่ควรพึงระวังที่จะดูให้ดีว่า โคเหล่านั้นเนี่ยมีปัญหา ใดๆหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นโคที่มีใบพันธุ์ประวัติ นะครับและมีความสามารถในการที่จะตกลูกได้หรือไม่มีปัญหาโดยเฉพาะในระบบทางพันธุกรรมเนี่ย เจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของฟาร์มก็มักจะให้ใบไปกับตัววัวแต่ถ้าวัวที่มีปัญหาในทางพันธุกรรมซึ่งไม่สามารถให้ลูกได้หรือส่งลูกไม่ได้ หรือมีความผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างการผสมไม่ติดนะครับการแท้ง แล้วเขาต้องการวัวแบบให้ส่งวัวชนิดนี้เนี่ยออกไปเป็นในการที่ชำแหละนะครับหรือว่า เพื่อเพื่อเพื่อแปลสภาพเขาไม่ได้ให้อยู่ในระบบในพันธุกรรมเขาก็จะไม่ให้ใบเพชรไปเพื่อป้องกันการที่คนไปหลอกขายคนอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใบเพชรก็จะอยู่ที่ตัวเจ้าของเดิมหรือเขาอาจจะทำลายทิ้งไม่ไม่ ไปกับตัววัวนะครับเพื่อป้องกันว่าคนเอาแบรนด์เขาเนี่ยไปหลอกขาย คนอื่นอีกทอดๆเพราะว่า ในปัจจุบันเขายังพบว่าโคบางตัวที่เจ้าของฟาร์มบางฟาร์มขายออกด้วยการเป็นโคเนื้อไปแล้วเนี่ยเพื่อต้องการแปรรูปแต่ว่าผ่านไปสามปีก็ยังวนเวียนอยู่ในตลาดนัด เปลี่ยนมือไปคนนู้นคนนี้เป็นลองของเลย จนจนจนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนถูกหลอกเวียนเปลี่ยนไปนะเพราะนั้น แล้วยังมีบางแบบวัวบางชนิดซึ่งไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสมาคมใดๆแต่ว่า คน คิดว่าวัวที่มีเลขข้างลำตัวเนี่ยเป็นวัวที่ดีนะมีความทัศนคติอยู่บางช่วงว่า วัวที่มีเบอร์เนี่ยมันคือวัวดีวัวฟาร์มนะก็ยังมีคนบางคนก็ตีแบรนด์นะครับทำเหล็กมาเองทำเหล็กก็ตีเองอ่ะคือให้ดูมันวัวมีแต่จริงวัวคนนี้อาจจะไม่เคยจดเลยก็ได้นะครับเพราะนั้น เวลาดูก็ดูให้ชัดเจนนะครับสำหรับวัวที่ ที่ที่เคยตีเบอร์มาแล้วแต่ว่าไม่มีใบเพชรก็สามารถกลับมาจด เอฟ หนึ่ง ได้นะครับ โอเคกลับมาที่เอกสารก่อน ใช้ใบเพชรตัวจริงนะครับก็แนะนำว่าสำเนานิดนึงกันว่ามันหายระหว่างจัดส่งนะครับ แบบฟอร์มขอเปลี่ยนชื่อตามรูปเมื่อกี้รูปแรกนะครับที่ให้ดู รูปถ่ายวัวอย่างน้อยสองภาพก็คือภาพด้านข้างกับภาพด้านหน้าโดยเฉพาะภาพด้านข้างเนี่ย ขอให้เห็นทั้งตัวชัดเจนแล้วก็เห็นโลโก้เห็นเบอร์ข้างลำตัวก็ชัดเจนถ้าไม่ชัดรบกวนซูมเข้าไปตรงโลโก้กับตรงเบอร์มาอีกภาพหนึ่งต้องมาสักสามภาพเป็น สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของใหม่เซ็นรับรองสำเนามาด้วยนะครับแล้วก็หลักฐานการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการขอเปลี่ยน ถ้าเป็นบราห์มันร้อยนะครับตอนนี้ อยู่ที่ตัวละสองร้อยบาทส่วนวัว เอฟ หรือผสมเลือดสูงอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยบาท ก็อันนี้คือหลักฐานสำหรับกรณีที่ เจ้าของเดิมโอนให้แล้วนะครับ แล้วกรณีที่ตามไม่ได้ล่ะ หาเจ้าของเดิมไม่ได้แล้วไม่รู้เป็นใครนะครับโอนได้ไหมก็โอนได้นะครับ แต่ใช้แบบฟอร์มอีกอันนึงนะครับแบบฟอร์มถึงว่ากรณีที่เจ้าของเดิมเนี่ยไม่ได้ลงชื่อไว้ สิ่งต่างๆในแบบฟอร์มก็จะเหมือนกันแต่เพียงต่างกันอย่างอันนึงคือท่านต้องมีพยานที่เป็นสมาชิกสมาคมอีกหนึ่งท่าน เพื่อช่วยเป็นพยานว่าวัวเนี่ยอยู่กับท่านจริงนะเป็นของท่านจริงๆนะซื้อมาจริงๆนะ นะครับไม่ได้ไปลักไปขโมยใครเข้ามานะ ก็มีหลักฐานเพิ่มเติมก็คือเป็นพยานนะครับนะมุมการถ่ายภาพนี้เห็นด้านหน้าเห็นชัดเจนนะครับแข้งขาหูหัว ด้านข้างเห็นโลโก้เห็นเลขข้างลำตัวชัดเจนนะฮะ ในกรณีที่ใบเพชรต่างสมาคมเปลี่ยนชื่อเจ้าของได้ไหม นะฮะสมมติถือใบเพชรสมาคมอื่นมา แล้วก็ซื้อใบเพชรต่างสมาคมอยากเปลี่ยนมาเป็นสมาคมผู้บำรุงได้ไหมก็ทำได้นะครับนะเช่นมีใบเพชรจากสมาคมนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเจ้าทั้งเปลี่ยนทั้งชื่อเจ้าของแล้วก็เปลี่ยนใบเลยได้ไหมทำได้นะครับวิธีการทำนี้ นะฮะก็ชื่ออย่างนี้นี่ชื่อ breeder ชื่อ owner นะครับต้องการเปลี่ยน owner แล้วก็เปลี่ยนใบด้วย ก็ไปดาวน์โหลดครับแบบฟอร์มใบเปลี่ยนนะฮะ การเปลี่ยนใบพันประวัติของสมาคมอื่นๆในไทยนะครับโดยให้เป็นสมาคมของผู้บำรุง นะ ก็ข้าพเจ้าก็คือตัวท่านนะนะฮะข้อความต่างๆตึ๊ดๆๆตามนี้ โคแต่เดิมเป็นของสมาคมใดนะครับเลข เลขประจำตัวโคคือเลขข้างตัว เลขเลขอะไร เลขทะเบียนทุกสมาคมก็เหมือนกันนะฮะอยู่มุมบนขวาเลขทะเบียน number นะครับนะ เลขทะเบียนเลขที่นะครับเจ้าของเดิมชื่ออะไรเปลี่ยนเจ้าของใหม่เป็นชื่อคุณนะครับนะหลักฐานที่ใช้ในการเปลี่ยนขอเปลี่ยนชื่อนะ แน่นอนใบเพชรตัวจริงต้องส่งกลับมานะครับ ใบเพชรตัวจริงของสมาคมนั้นๆนะครับส่งกลับมา แบบฟอร์มเปลี่ยนชื่อนะครับรูปภาพโคอย่างน้อยสองภาพด้านข้างด้านหน้าสำเนาบัตรประชาชนเจ้าของใหม่ สำเนาพยาน ในการที่เปลี่ยนสมาคม ต้องพยานหนึ่งคนนะครับหลักฐานชำระเงินขอเปลี่ยนชื่อ ค่าเปลี่ยนชื่อนะครับนะเปลี่ยนใบก่อน นะกรณีเปลี่ยนใบนะครับ นะวัวในไทยพันธุ์แท้นะครับ เปลี่ยนจากอีกสมาคมหนึ่งมาเป็นสมาคมผู้บำรุงค่าเปลี่ยนใบสามร้อย ถ้าวัว F ตัวละสองร้อย ถ้าค่าเปลี่ยนชื่อพันธุ์แท้สองร้อยวัว F หนึ่งร้อยนะครับนะ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นวัวเลือดร้อยเปลี่ยนทั้งใบเปลี่ยนทั้งชื่อก็ตัวละห้าร้อยแต่ถ้าเป็นวัว F ก็อยู่ที่ตอนนี้สามร้อยนะครับ รูปถ่ายอย่างเช่นตัวนี้นะครับเห็นโลโก้เห็นเลขข้างลำตัวชัดเจน ถ้าไม่เห็นก็ซูมมาตัดมานิดนึงเพื่อภาพด้านหน้านะครับเนี่ย เกาะเงี้ยเอกสารครบเรียบร้อย ก็ภายในหกสิบวันนะครับก็จะดำเนินการส่งใบเพชรใหม่ กลับไปให้ท่านตามที่อยู่ที่ท่านแจ้งไว้นะฮะ ก็วิธีการก็ไม่ยากนะครับสำหรับการที่จะเปลี่ยนชื่อเจ้าของวัวแต่แนะนำว่าก็ควรทำให้เรียบร้อยหลังจากที่เราซื้อวัวเข้ามาแล้วเพื่อว่า จะได้เป็นเจ้าของ หลายคนถามแล้ววัวตัวผู้ควรทำไหมนะครับ บางคนซื้อวัวตัวผู้มาคุมฝูงไว้ทำวัว F นะครับ ก็อยากแนะนำว่าทางที่ดีก็ควรเปลี่ยนให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดใบหายหรือใบอะไรเนี่ยตอนนี้เรื่องได้กฎอาจจะยังไม่ได้ฟริกมากว่าเจ้าของพ่อวัวจะต้องเป็น คนเดียวกับการยื่นขอจดนะครับแต่ในวันหน้า โดยตามมาตรฐานแล้วมันก็ควรทำนะครับแต่เพียงแค่เราอาจจะ ยังอยากอนุโลมพูดง่ายๆว่าเปิดโอกาสอนุโลมนะครับไม่ได้ ต้องเก็บค่าการเปลี่ยนสมาชิกนะครับแต่สิทธิประโยชน์ของมันก็ ก็คุ้มนะครับการเปลี่ยนชื่อเจ้าของสองร้อยแต่ว่าคุณมีสิทธิ์ในการที่มันหายไป หรือมันชำรุดคุณมีสิทธิ์ที่จะจัดการ ในการที่จะเป็นเจ้าของมาอย่างแท้จริงก็ฝากไว้สำหรับในตัวพ่อวัวนะครับ นะ ก็จะส่งที่อยู่มาทั้งหมดนะครับทั้งเลขบัญชีแล้วก็ที่อยู่ ของเอกสารนะครับก็แนะนำอีกครั้งสมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคบราห์มันแห่งประเทศไทยที่ตู้ปนสิบสองคลองไผ่นครราชสีมานะครับสามศูนย์สามสี่ศูนย์แล้วก็บัญชีเดียวนะครับสำหรับการโอนเงินธนาคารทหารไทยเลขบัญชีตามนี้นะครับ เบอร์ติดต่อสมาคมด้านล่าง นะฮะ ก็ รบกวนว่าส่งถ้าสะดวกก็ส่งไปรษณีย์ไทยสะดวกสุดนะครับบางคนถามว่าเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาถึงสมาคมตามที่อยู่นี้เนี่ย ถึงไหมถึงยังนะครับก็ต้องขอเรียนแจ้งฝากไปอย่างคลิปนี้เลยว่าเนื่องจากว่าเอกสารที่มันเข้าสู่สมาคมในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันปริมาณเยอะนะครับกำลังเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้จ้างที่เยอะนะครับ เพื่อที่ให้สมาคมดำเนินกิจการได้อยู่ต่อเนื่อง ตามสมดุลของเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เอกสารท่านส่งมาแล้วท่านสามารถตรวจสอบจากเลขพัสดุเลขการฝากส่งกับขนส่งต้นทางได้เลยนะครับถ้าส่งกับไปรษณีย์ไทยก็ไปดูเลขทะเบียนเลข อี เอ็ม เอส ตรวจสอบได้เลยนะครับว่ามันถึงกล่องถึงตู้หรือยังถ้าส่งกับ Kerry Flash Express เอ่อ เอส ซี จี ยี่ห้อทุกยี่ห้อเดี๋ยวนี้มีลิงก์ให้ตรวจสอบได้หมดว่าผู้รับปลายทางเซ็นรับเอกสารหรือยังสมาคมเซ็นรับไปเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ เพราะนั้นแต่ถ้าส่งกับไปรษณีย์ไทยก็ง่ายเพราะว่าที่อยู่ปลายทางเนี่ยเป็นตู้ปนของไปรษณีย์ไทยแต่ถ้าฝากส่งขนส่งอื่นอย่าลืมกรอกเบอร์โทรสมาคมไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องเอาไปให้ที่สำนักงานไม่สามารถลงตู้ได้นะฮะ ก็ฝากไว้คิดว่าครบถ้วนนะฮะสำหรับในคลิปของการเปลี่ยนชื่อเจ้าของพ่อวัวนะครับอยากฟังเรื่องอะไรอีกนะครับจะจะได้ทำคอนเทนต์นี้ออกมาให้ติดตามกันนะครับยังมีอีกหลายคอนเทนต์ที่อยากจะทำนะฮะแต่ว่าผมทำคนเดียวเลยไม่ได้มีเวลาที่จะ มีระบบตัดต่อหรืออะไรนะครับเตรียมข้อมูลแล้วก็อัดสดเลยทีเดียวไม่ได้ตัดนะครับทำทีเดียวเลยล้วนๆนะครับ ก็อยากมีเรื่องใดๆก็เดี๋ยวลองทิ้งท้ายไว้นะฮะคอมเมนต์ได้แล้วก็ จะได้นำเสนอนะครับในเนื้อหาสาระความรู้เองนั้นถัดไปครับก็อาทิตย์นี้ก็ขอจบแค่นี้